เพลเพล
This is our year. Yeah. It's gonna be a good year. Happy New Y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 ear.
ดีแล้ววันนี้ ตั้งใจมาวิ่งนะ
ค่ะ เอาให้ถึง
วันนี้บึงมะขามเทศนะครับ
ค่ะ
สู้ไหมสู้ไหม
สู้
วันนี้ออกมาตั้งแต่ตอนเช้ามืด ที่บ้านไม่ว่าหรอครับ
ไม่ว่าค่ะ ที่บ้านไม่รู้ ลูกไม่คิดว่าแม่ห้าว
นี่ครับยายรัตน์นะครับตอนนี้อายุ60ได้แล้วนะ
60ค่ะ
60นะ สุดยอดครับคนนี้สุดยอด ไปวิ่งไปก่อนเลย ผู้ใหญ่หลานเป็นไงวันนี้มา
หมดแรงค่ะ
คนไหนหมดแรงเนี่ย
หลานปวดขาเปล่า
คนไหนหมดแรง
คนนี้คนนี้คนนี้
คนนี้นะ น้องก้าวหมดแรงนะครับ
คนนี้หรือเปล่า
แต่น้องก้าวก็ไม่ธรรมดาวิ่งไปสวนหลวงร.9มาแล้ว
คนนี้คนนี้คนนี้
มาด้วย
ยิ้มใส่กล้องนะ
คุณยายติ๋วคุณยายติ๋ว
ดูค่ะ
ที่ไหนมีฟูมีมาราธอนยายติ๋วไปที่นั่น
สู้
สู้สู้ โด่งวันนี้ตั้งใจมากับพี่ๆเขานะ
มาครับตั้งใจเลยครับกลับเป็นกาดเหมือนเดิมเลยบาง
ครับผม วันก่อนก็ไปอะไรไปคาเฟ่มาแล้วเนาะ
ขอดูแลดูครับ ครับผม
คาเฟ่เครื่องบิน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมวันนั้น
สนุกครับไปกับสาวๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อ๋อโอเค วันนี้วิ่งวิ่งไปเดินไปสลับเนาะ
ครับผม
ครับผมดูเด็กๆไปด้วย
ใช่
ครับผมโอเคนะสู้นะโดงครับผม
สู้ๆครับ
ครับผม สองคนนี้ขาแรงของทีมร่มเกล้าเนาะพี่ต้อยกับพี่น้อย
แรงจริงหรือเปล่า
แรงกิน <laughs> แรงกินนะคะ
ตอนนี้กำลังไปบึงมะขามเทศจะไปทันจะให้ไปทันหมอกจะไปให้ทันหมอกพูดผิด
โอเคเยี่ยมเลย
หมอกจะไปก่อนเราหรือว่าเราจะไปทันหมอก ติดตามชม
สองคนนี้เขาถ้าดูแล้วเหมือนฝาแฝดนะครับก็จะวิ่งเกาะคู่กันไปตลอด
เหลืออีกกี่โลบาง
อยากรู้ว่าออกมาวิ่งกันอย่างนี้คือ
ใช่
ที่บ้านไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่บอกความจริง
ไม่บอกความจริงอ๋อ
ไม่ว่าเราว่าเขาก่อน
บอกแค่ว่าเราจะไปวิ่งที่บึงมะขามเทศแต่ไม่ได้บอกว่าไปยังไง
มาออก โอเคโอเค โอเคสู้ๆนะครับสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
Keep my dignity to keep me clean.
บรรยากาศเช้าๆ
ถ่ายเอา
Stop the devil watching over me.
อันนี้วิดีโอก็มาแวะพักนะครับแวะพัก รอพี่ติ๋วกับพี่โดงอีก
Less penetrated
ชุดหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวสาวๆสามคนนี้
deep
เขาวิ่งกันมาก่อน
back.
สีสันแพรวพราวมากนะครับ
My skin,
เข้ากับบรรยากาศมากเลย
my belief. It's getting hard, no friends around. Believe When will I is falling apart. Love is a shell, my darling. Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate their deep and cut my skin. My belief is getting hard with no friends around. Believe me when will I is falling apart. Love is a shell, my darling. Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate their deep and cut my skin. My belief is getting hard with no friends around. Believe me when will I is falling apart. Love is a shell, my darling.
เอาโลแบบว่ารีแลกซ์หน่อย
ดูด้านหลังนะคะ
ตรงนี้ผมว่าโอเคอยู่
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate their deep.
มันรู้สึกอยากวิ่งมันไม่มีแล้วเด้อ วิ่งไม่ได้แล้วเด้อ
อันนี้อารีรถเซอร์วิสนะครับ มาคอยบริการในสวนเพราะว่ามากัน10 กว่ากิโลแล้ว
18ค่ะ
ครับ
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate their deep.
ตามสบายตามสบายครับ
My skin,
ยังดีดอยู่
my belief Hard with no friends around. Believe me when we lie, life is falling apart. Love is a shell, my darling. It's getting hard.
ตอนนี้เติมพลังกันหน่อยนะครับ ขนมกล้วย ขนมสอดไส้
ลองกระดอกไม้คนละกอคนละกอไหม
อร่อยมาก
อากาศดีมาก
ตอนนี้ต้องเอาใส่ไส้แล้วล่ะ อุ้ยสวยมาก
นี่แหละ มุมนี้แหละ มุมนี้ เดี๋ยวนะ
Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It cut my skin, my belief. It's getting hard with no friends around. Believe me when we lie, life is falling apart. Love is a shell, my darling. It's getting hard. Keep my dignity to keep me clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It cut my skin, my belief.
ยังไงพี่วันสนุกไหม
สนุกค่ะ อากาศดีเลย เชิญเชิญเลย
มาครั้งที่สอง อากาศดีมากเมื่อเช้านี้ ทั้งหมอก
เฮีย
อากาศเย็น
หายใจแรงไหมครับหายใจแรงไหม
หายใจแรง เยี่ยมเลยเยี่ยม สวยงาม สวยงาม ต้องมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม มาไหม
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
วันนี้สามีไม่มาครับ
โอเค สามีไม่มาค่ะชายเดี่ยวค่ะ
ใช่เดียวนะโอเคครับ
Keep my dignity to keep me clean.
บ้างครับวันนี้
อากาศดี ถ่ายมาร้อนเป็น
Stop the devil watching over me.
ได้ half ได้ half
หมอกลงเยอะมาก
ได้ half ได้ half 25 โล
ได้22 โล
15 โล 15 โล 15 โล
วันหลังบางพามาใหม่นะ
ทริปหน้าไปไหนบาง
โดงชูมือหน่อยโดงชูมือหน่อย
ทริปหน้าไปไหนบาง
bye bye ทริปหน้า
ทริปหน้าไปไหนดีบางทริปหน้าไปไหน
ทริปหน้าไปไหนดีทริปหน้าไปไหนดีทริปหน้าไป วิ่งไปสุวรรณภูมิไหม
Keep my dignity to keep me clean.
ได้
Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It got my skin, my belief is getting high.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย